ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลงานพนักงานครู และบุคลากรทางการศึกษาเทศบาล เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยฐานะ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาวสุภาพผลบุญ ตำแหน่งครูอันดับคศ1ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดพรหมรัตนาราม สังกัดเทศบาลตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ เกิดเมื่อวันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2519 อายุ 45 ปี 2 เดือน คุณวุฒิทางการศึกษา ปีพุทธศักราช 2557 วุฒิปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต คบ 5 ปี วิชาเอก การศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ปีพุทธศักราช 2563 วุฒิปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการรับราชการ รับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 9 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2558 สังกัดเทศบาลตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ อายุราชการรวม 6 ปี 1 เดือน ครูสุภาพผลบุญ ปฏิบัติการสอนดังนี้ ปฏิบัติการสอนชั้นประถมวัย อายุ 3-5 ปี สอนบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ซึ่งแบ่งออกเป็น 6 กิจกรรมหลัก ดังนี้ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระตามจังหวะ 2. กิจกรรมสร้างสรรค์ ได้แก่ การวาดภาพระบายสี การปั้น การพิมพ์ภาพ การพับ ตัด ฉีก ปะ และประดิษฐ์เศษวัสดุ 3. กิจกรรมเสรี เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เล่นกับสื่อและเครื่องเล่นอย่างอิสระในมุมการเล่น 4. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้ฟัง พูด สังเกต คิด และปฏิบัติการทดลอง 5. กิจกรรมกลางแจ้ง โดยจัดให้เด็กได้ออกนอกห้องเรียนไปสู่สนามเด็กเล่น ทั้งที่บริเวณกลางแจ้ง โดยยึดเอาความสนใจ 6. กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นกิจกรรมการเล่นที่มีกระบวนการในการเล่นตามชนิดของสื่อประเภทต่างๆ ครูสุภาพผลบุญ ปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ดังนี้ ได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดพรหมรัตนาราม จัดทำเอกสาร จัดซื้อ จัดจ้าง อาหารกลางวัน ลงระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ EGP ได้รับมอบหมายเป็นเจ้าหน้าที่การเงิน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดพรหมรัตนาราม ปฏิบัติหน้าที่เวรยามตามคำสั่งเทศบาล และทำหน้าที่ครูเวรรับเด็กในวันศุกร์ในแต่ละสัปดาห์ ร่วมกับคณะครูจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ เป็นคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กวัดพรหมรัตนาราม งานประสานความร่วมมือกับชุมชนและจัดทำโครงการต่างๆของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดพรหมรัตนาราม ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ครูสุภาพผลบุญ ตระหนักดีถึงการปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ประพฤติและปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยขององค์กร เช่น วันจันทร์การแต่งกายด้วยชุดสีกากี และวันอื่นแต่งกายตามที่องค์กรกำหนด ปฏิบัติราชการตรงตามเวลาราชการ ปฏิบัติราชการเต็มเวลาเต็มความสามารถ 1. การมีวินัย ด้านการมีวินัย ครูสุภาพผลบุญมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ตรงต่อเวลาและการอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง การแต่งกายเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนและผู้ปฏิบัติงานร่วมกัน 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ครูสุภาพผลบุญ ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนายึดมั่น ในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม 3. การดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสม ครูสุภาพผลบุญ พึงระลึกเสมอว่าการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้ผู้พบเห็นเกิดความประทับใจและนำไปปฏิบัติ ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย มีความประหยัดมัธยัสถ์อดออม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน เข้ารับการอบรม หลักสูตรเกี่ยวกับอาชีพ การดำรงชีวิตที่หน่วยงานภายนอกจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ครูสุภาพผลบุญให้ความรักและเมตตาศิษย์ทุกคนอย่างสม่ำเสมอ โดยให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น ด้านแนะแนว จะส่งเสริมให้กำลังใจ ให้คำยกย่องชมเชย เป็นการเสริมแรงให้นักเรียนเกิดความมั่นใจ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน หรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องชื่อศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้าง ปลุกจิตใจจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ครูสุภาพผลบุญในฐานะเป็นครู ตระหนักดีว่าการเป็นครูที่ดีจะต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่และวิชาชีพ มีการวางแผนและการบริหารงานแบบนักเรียนมีส่วนร่วม อุทิศเวลาและเสียสละเพื่องานราชการโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย นอกจากเพื่อพัฒนาการเรียนแล้ว ยังอบรมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีเมตตา เสียสละเพื่อส่วนรวม ด้านที่ 2 คุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่ 1 การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ครูสุภาพผลบุญ ได้ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ จัดทำ ศึกษา และออกแบบกิจกรรมการเรียน กำหนดสื่อ แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ นำนวัตกรรมทางเลือกใหม่ๆ มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ มุ่งมั่นในการพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่อง เข้ารับการอบรม การประชุมสัมมนาทางวิชาการจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอกเป็นประจำ สมรรถนะที่ 2 การบริการที่ดี ครูสุภาพผลบุญมีความตั้งใจในการปรับปรุงระบบบริการ ให้มีประสิทธิภาพเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ ประสานผู้ปกครองในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองไว้วางใจในการฝากลูกหลานให้มาดูแล และให้การศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมชุมชน หน่วยงาน และร่วมกิจกรรมต่างๆ สมรรถนะที่ 3 การพัฒนาตนเอง มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยการเข้าประชุมทางวิชาการ การอบรมเพื่อนงานอย่างสม่ำเสมอ สมรรถนะที่ 4 การทำงานเป็นทีม ให้ความร่วมมือสนับสนุนช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน แสดงบทบาทผู้นำหรือผู้ตามได้อย่างเหมาะสม ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และกลุ่มคนที่หลากหลาย มีการเสริมแรงให้กำลังใจ ส่งเสริมสนับสนุนเพื่อนร่วมงานในการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่ 5 การออกแบบการเรียนรู้ ครูสุภาพผลบุญ มีความรู้ความเข้าใจ เรื่องการออกแบบการเรียนรู้ และนำผลการออกแบบการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้ สมรรถนะที่ 6 การพัฒนาผู้เรียน มีการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่ผู้เรียน พัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน ปลูกฝังการเป็นประชาธิปไตย และภูมิใจในความเป็นไทยให้กับผู้เรียน จัดระบบช่วยเหลือผู้เรียน สมรรถนะที่ 7 การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ครูสุภาพผลบุญ ปฏิบัติหน้าที่หลัก เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้ การพัฒนาผู้เรียน ปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง บุคคลในชุมชน ให้บริการสังคมด้านวิชาการ และหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมาย จัดการเรียนรู้โดยวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง แก้ปัญหาหรือวิจัยในชั้นเรียนได้อย่างเป็นระบบ มีการวัดและประเมินการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่สถานศึกษากำหนด มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ มีทักษะและนิสัยรักการทำงาน มีคุณธรรมและจริยธรรมตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานศึกษา ขอขอบคุณค่ะ